ท่านผู้ที่ทำความดีให้รีบเสียอย่ามัวไปผัดฟันประกันพุ่งโกย,ยมยีมานังสุเวในหิโนสังกรันเตน,นะมหาเซนเนนัจจุนาอันพยามัจจุราชคือความตายนั้นตามติดเราอยู่ทุกวันและไม่มีกำหนดหมายในเรื่องความตายว่าเราจะตายวันใดพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้น พยามัจจุราชัึนคือความตายหรือเสนามัจจุราชคือความตายย่อมตามติดเราอยู่ทุกวันแม่รู้วันไหนพยามัจจุราชเขาจะปิดชีวิตเราไปเพราะนั้นจึงว่าความตายนี่ไม่เลือกเวลาและไม่เลือกแก่ไม่เลือกหนุ่มไม่ว่าสาวย่อมสามารถจะตายด้วยกันได้ทั้งนั้นเพราะมายามัจจุราชตามติดอยู่ทันวันอย่างนั้นเพราะนั้นการสร้างความดีทำความดีเนี่ยให้รีบ พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้นคือหลักบาลีเนี่ยยืนยันแน่นอนอันตมาเองเคยอ่านตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรยังจําได้บาลีนี้ยังอยู่ในสมองในเมื่อยกบาลีแล้วมาแปลแล้ววิเคราะห์แล้วก็ทําให้ตัวเองตื่นตัวตื่นใจดิ้นรน,นอยู่อย่างทุกวันนี้ตั้งแต่สมัยบวชเป็นสามเณรมาเลยก็พยายามเป็นอย่างมากเพราะนั้นจึงอยากจะขอร้อง ให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจรีบสร้างความดีทำความดีเสียอาตมาเองก็รู้สึกว่ามีความเสียใจมากตอนที่สลบไปสมัยนั้นเพาราะความดีมีน้อยก็มานึกถึงความดีตอนที่กระทำได้นั้นก็รู้สึกว่าในระหว่างที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์น้อมลงเพืพกกรจรจร่อบุญเพื่อกุศลจริงๆิจิตมันน้อมันอิม่มมันเอ,อิบอยู่ทั้งวันจึงเป็นบุญเป็นกุศลมีอานิสง์ ทำบุญสักเวทวธรรมไม่มีใจน้อมลงนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าสักเวทวธรรมถึงแม้จะมีอานสง์ก็น้อยเต็มทีอาตมาเองสมัยสลบไปนั้นเคยคำนวณพิจารณาอยู่ว่าโอ้อันนี้เป็นเรื่องจริงคืออานสง์ไม่ปรากฏเลยในสิ่งที่เราทำไว้หลายอย่างก็ได้ถามเทพเจ้าเหล่านั้นว่าทำไมอาตมาพาดทำอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ปรากฏอัน,นิสงส์เลยเขาก็บอกว่าท่านศักวธรรมก็ยอมรับโอดจริงตอนสมัยนั้นกลัวครูบาอาจารย์จะว่าเราเนี่ยไม่ดีและท่านอาจารย์ขับไล่ออกจากวัดหรืออาจจะไม่ให้โอาวาดเราทําเพื่อครูบาอาจารย์มองเห็นว่าเราเป็นคนดีเพื่อท่านจะได้ประสิทธิ์ประสาทธาธรรมะให้เราทําเพื่อมุ่งธรรมะไม่ได้มุ่งบุญ เพราะนั้นควรที่จะน้อมลงในทางบุญเขาก็บอกว่าการทำบุญจิตใจขอเราต้องน้อมลงเพื่อบุญจริงๆจึงมนึกถึงบาลีของพระพุทธเจ้าที่วางหลักไว้ว่าการทำบุญนั้นต้องถึงพร้อมโดยเกตนาสามตามหลักบาลีบอกว่าบุพเพเกตนาในระหว่างที่เตรียมการจะทำบุญจิตใจก็สบายอิ่มเอ,อิบในบุญไม่มัวหมองไม่กังวล มุนชนะเกตนาในระหว่างที่ทําบุญเหมือนเราทําบุญตักบาตรเมื่อกี้เมื่อกี้นี้ก็ให้มีจิตใจเอ,อิบอิม่มอาปราบราเกตนาเมื่อเราทําบุญเสร็จแล้วนึกตึกถึงบุญกุศลนั้นก็มีความเอ,อิบอิม่มดีอกดีใจปลื้มใจอันนี้ย่อมเป็นบุญเป็นกุศลอันมหาศาลพระพุทธเจ้ากว่าอย่างนั้นและเมื่อมานึกถึงบาลีอันนี้แหละโอ้จริงๆ ตนนี้ก็มานึกถึงมาลียอันหนึ่งที่อาตมาเคยเรียนนั่งก็เป็นสามเณรยังจาได้อยู่ที่ปารกเมื่อกี้นี่ว่าอัชเชวกิจจะมาตะปังโกยัญญามรณงสุเวนะหิโนสังกรันเตนะมหาเสนเนมัจจุนาแปลใจความว่าการทําบุญนั้นในรีบให้รีบเสียเพราะพญามัจจุราชมันตามติดอยู่ย่อมจะปิดชีวิตเราในวันใดวันหนึ่งแน่นอนไม่มีพ้นแม่แต่คนเดียว แม้แต่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระเจ้าพระองค์โง,งพระองค์เองก็ไม่มีทางเว้นได้จะต้องเป็นไปตามอย่างนั้นเมื่อได้อายุไขครบกําหนดจะต้องจากโลกนี้ไปในเมื่อมาคิดอย่างนั้นแล้วก็จําเป็นที่เราจะต้องรีบถ้าไม่รีบหรือฟาร์มตายเขาไม่ได้บอกเราว่าอายุท่านั้นปีตายนะอายุท่านนี้ปีตายนะถ้าเขาบอกมาชัดๆอย่างนั้นเราก็จะแบ่งเวลาเช่นในวัยยังหนงุ่ม ล้วก็อาจจะประกอบอาชีพดินลุนอะไรต่ออะไรเต็มที่บั่นปลายชีวิตจวนเวลาแล้วก็มาประกอบความดีเสียแต่นี้ความตายไม่มีกำหนดหมายเลยว่าความตายนั้นจะมาถึงเมื่อไรไม่มีกำหนดหมายว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันบะลืนไม่แน่จะเป็นปีนี้หรือปีหน้าไม่มีอะไรเป็นกำหนดหมายแน่นอนแม้แต่พราหมณ์ผู้เก่งกาจและผู้วิเศษสามารถลงเลขลงยันได้ดี ก็ไม่มีความสามารถจะพยากร์เลยว่าท่านคนนี้จะตายวันนั้นในเวลานั้นจริงๆเนี่ยไม่มีแม้แต่เขาดูหมอไว้เยอะแยะบอกคนนั้นจะตายตอนนั้นคนจะตายตอนนี้ผ่านพ้นมาอยู่จนทุกวันนี้ก็มีพ้นจากเขตที่เขาพยากรณ์ว้เนี่ยตั้งสิปีแล้วก็มีไม่เห็นเป็นไงอันนี้นับว่าพราหมณ์เนี่ยเขาพยายามพยากร์ตามหลักของพรามณ์ตามโหรก็ยังไม่มีความสามารถที่จะบอกเราได้วว่าเราจะตายวันนั้นได้จริงๆ แม้แต่ความรวยก็บอกว่าปีนั้นจะรวยตอนนั้นจะรวยตอนนี้จะรวยบางทีก็ฟาวแต่ในเมื่อขัพยากรณ์ว่าตอนนั้นจะมีเคราะมีกรรมเนี่ยมันไวนักนะมันไวเอ,อมักจะตรงผงผงผงแต่ในเมื่อบอกว่าตอนนั้นจะรวยตอนนี้จะรวยโดยมากไม่ค่อยตรงไม่ถูกต้องเพราะนั้นจึงว่าฟาร์มตายเนี่ยไม่มีใครสามารถมรพยากรณ์ได้ว่าเราจะตายเมื่อ,อไรด้วยเหตุนี้แหละจึงเป็นเหตุไม่ควรนิ่งนอนใจ สเสมือนอย่างอาจารย์ทุกวันนี้ก็เหมือนกันใครจะว่ายังไงเราไม่ฟังขอสร้างความดีอย่างเดียวใครจะว่าไม่ดีใครจะดูถูกดูหมิ่นยังไงเอาเถอะลงทุนให้ขอสร้างความดีตั้งแต่วันนี้ไปต้นไปถึงวันตายความดีได้เป็นบุญกุศลจะเป็นภายนอกก็ตามหรือเป็นการดําเนินทางด้านสมาธิจิตก็ตามไม่เคยลดละมีความพยายามอยู่ตลอดเวลาแม้แต่ปัจจุบันนี้ความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ ยอมสามารถหลับตาตา,ตาสนิทเพาราะความดีในชาตินี้สร้างไวมากพอสมควรอิ่มอ,อกอิ่มใจชาติหนึ่งหนึ่งเราสร้างบารมีความดีไดขนาดนี้นั้นก็พอใจเพราะว่าการผ่านการมาก็ไม่สัจนานนักแต่ความดีที่เราทำไว้มากพร้อมทั้งวัตถุอันเป็นถาวรเพื่อสาธารณะบางแห่งก็มีอันเป็นสมบัติของพระศาสนาโดยตรงก็มีหลายแห่ง มากมายแม้นว่าประเทศลาวก็สร้างไว้มากเหลือเกินสร้างไว้มากเมืองอีสานก็สร้างไว้มากจนกระทั่งมาถึงภาคตะวันออกนี่ก็สร้างผสมควรเพราะนั้นอิ่มใจอันนี้เล่าสู่ลูกศิษย์ฟังก็อยากให้ลูกศิษย์เนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจรีบเร่งพยายามทําความดีเถอะพวกเราพยายามดิ้นรนเพื่อฐานะของครวญนั้นเจ็ดวันเราทํากันอย่างเต็มที่ แทบไม่ลืมหูลืมตาเมื่อครบเจ็ดวันก็ควรจะเตรียมหาสเสบียงของจิตใจซึ่งเป็นตัวของเราโดยตรงใจซึ่งเป็นตัวของเราโดยตรงพวกเราลืมไม่ค่อยห่วงใยนักมีความห่วงใยเฉพาะเรื่องร่างกายลูกเต้าเลี้ยนหลานที่เกิดมาก็เป็นห่วงเขาเฉพาะเรื่องร่างกายกลัวจะไม่ทันชาวบ้านเขากลัวจะไม่เสมอเหมือนชาวบ้านเขากลัวลูกจะไม่มีอันจะอยู่จะกิน ทุกสิ่งทุกอย่างมุง่งเพื่อทางด้านร่างกายทั้งนั้นแต่ความเป็นจริงแนละ้วร่า,างกายเนี่ยมันไม่ใช่เราเราไม่ใช่ร่างกายนะร่างกายน,นี่มพึ่งก่อขึ้นมาในปัจจุบันเนี้เท่านั้นแล้วเขาจะต้องสลายไปตามกําลังของทตุซึ่งเขาสามารถประคองกันอยู่ได้ดอรว,วมกันอยู่ได้ช่วระยะหนึ่งพอได้กําหนดเขาต้องสลายอันนี้เป็นหลักธรรมดาแต่ส่วนจ,จิตใจซึ่งผมบงปุง,ปง,ปงบงการอยู่ภายใน เขารู้สึกต้องการอนุนต้องการอันนี้เกียรติอน,นุนชอบอันนี้ซึ่งบัญชาให้กายของเราแสดงออกมานั้นไอ้ตัวบัญชาเนี่ยคือตัวของเราโดยตรงไอ้ส่วนร่างกายสังขารเป็นของก่อขึ้นมาแต่ละภพบเท่านั้นก็สลายไปจิตใจวิญญาณของลูกหรือผัวเมียจะต้องไปขอกันดีกในชาติงหน้าตัวนี้เป็นตัวอมตะไม่มีตายตายไม่เป็นไม่มีคำว่าตายเป็นตัวอมตะก็ได้แก่จิตใจของเราโดยตรง แต่เราลืมนึกถึงตัวของเราจริงๆคือจิตใจน,ในใั้นได้เตรียมสเสบียงให้เขาเลยหรือยังหรือว่าให้เตรียมสเสบียงันนั้นให้เราเ้วหรือยังพอเลยหรือยังสเสบียงของเราตรงๆพอเ้วหรือยังอันเป็นสิ่งที่อนุขาไมนีติดตามตัวของเราเป็นสเสบียงสืบไปในภพเบืองนานั้นพอเ้วหรือยังพร้อมเ้วหรือยัง,อ,อ,ยงอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรคิดที่มากๆถ้าเราคิดอย่างนี้มากๆแล้วเราก็จะมองลูกเต้าของเราในทางด้านจิตใจให้มาก ให้ลูกเต้าของเรารู้จักทำบุญให้ลูกเต้ารู้จักไหว้พระไหว้เจ้าให้รู้จักรักษาศีลต่อเติมความดีเพื่อเป็นสเียงของจิตใจในในทางทางด้านลูกก็เหมือนกันเราก็เหมือนกันอย่างนั้นแต่อันนี้โดยส่วนมากาที่สังเกตดูแล้วมีความเป็นห่วงเรื่องร่างกายไม่ได้เป็นห่วงกันทางด้านจิตใจอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายสมัยก่อนอาตมาก็เหมือนกันแต่ตกมาเดียวนี้ มีความเป็นห่วงเป็นใยจิตใจเนี่ยมากที่สุดเรื่องร่างกายบางทีเนี่ยแทบจะไม่ได้เลี้ยวแหลเขาเลยเพราะว่าเขาก็เป็นเครื่องมือของเราแต่ควรจะบำรุงรักษาให้ดีแต่บางทีมันจําเป็นเราก็ต้องเสมือนหนึ่งว่าไม่ได้สนใจในเรื่องร่างกายเลยบางทีเขาผอมโซเหลือตแกระดูกเดินกระโซเซซเซ,ซ,เซแต่พยายามประกอบในทางที่เป็นบมุศลน,นั้นไม่ได้ขาดรนะยะ ออกสวดมนต์ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักศาสนก,กิจไม่เคยลดละวันนี้กําลังจับไข้สั่นก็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 ต้องไปเวลาไปทํางานนั้นไปถึงบ้านงานนั้นก็ต้องจ๊กต้องพยายามไม่เขารู้ว่าเราป่วยพยายามบังคับทุกอย่างอันนี้ก็ถือว่าไม่เคยสนใจในเรื่องร่างกายเป็นห่วงจิตใจมากที่สุดจึงได้ทุ่มเทชีวิตอยู่อย่างปัจจุบันนี้เพราะนั้นบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายก็อยากจะให้ มีความคิดตกไปอย่างนี้ว่ากายไม่ใช่เราเราไม่ใช่กายจิตใจวิญญาณเป็นตัวของเราโดยตรงอันนั้นเดี๋ยจะต้องไปขอพบแน่นอนอาตมาเองถ้าไม่สลบตอนนั้นก็คงจะไม่เข้าใจชัดเจนพอสลบตอนนั้นเข้าใจชัดเจนที่สุดมากในเมื่อเราตายลงไปแล้วเนี่ยตัวของเราตรงๆออกมาเนี่ยออกมาในลักษณะอย่างไงและต่อจากนั้นไ,ไปไหน อันนี้แม่ชัดเจนมากเรื่องรสชาติของความตายรู้ได้ชัดเพราะนั้นทุกวันเนี่ยทั้งไม่ได้เป็นห่วงและไม่กลัวเรื่องความตายกลัวอยู่อย่างเดียวว่าความดีนะ่ะจะไม่พอไม่พอเลยอันนี้พยายามเป็นเป็นห่วงกันเนี่ยมากเพราะนั้นคอยลูกศิษย์ทั้งหลายตั้งอกตั้งใจเถอะวันนี้พวกเราได้มาทําบุญแล้วอาจารย์ก็ได้สบายร่วมได้เป็นญาภาพร่วมก็คิดว่าบารมีความดีจะสร้างสมบูรณ์ร่วมกันนี้ ทุกภพทุกชาติเนี่ยพวกเราคงไม่หา่างกันแต่ก็ยังมองอีกรูปหนึ่งว่าพวกเราเนี่ยยังมีความเกี่ยวพันกันอยู่หลายๆคนก็ก็ถอยออกไปถอยไปแล้วไม่ใช่ถอยธรรมดาก็มักจะให้ร้ายมักจะพูดอะไรไม่ค่อยเป็นมงคลก็รู้สึกว่าฟังแล้วก็น่าน่ากลัวเพราะว่าพระเจ้าพระสงฆ์มีศีลมีธรรมมีความประพฤติปฏิบัติชอบ เป็นผู้สร้างบาร,รมีความดีมากมายแล้วหากในเมื่อเขาล่วงเกินไปนั้นการเกิดวิบัติอะไรต่างๆนี่ก็คงจะมีมากเพราะนั้นก็น่าเสียดายผู้ที่เป็นคารวะเนี่ยโอกาสที่จะทาบาปไปมากอยู่เขาอยู่เฉยๆอย่างนั้นเขาก็ยังบาปผสมควรเพราะการกระทําของเขานั้นไม่ได้ตรงไปเพื่อศีลธรรมอยู่เสมอย่อมมีบาปปนแถมยังไม่พอมาพ่วงก,กับบาปจากพระเจ้าประสงค์ ผู้มีศิลธรรมหรือกัลญาณธรรมบัณดีงามและมีความประพฤติวัดเยื่องสมณะทั้งหลายในเมื่อก่อกรรมกับท่านเช่นนั้นก็คงจะแบกกันไม่หวัดไม่ไหวอันเนี้ยเป็นห่วงหรือสงสารบางคนก็เตือนเขาได้ว่าเอ้ยนี่นะครูบาอาจารย์เป็นผู้ส้่งความดีนะไม่ใช่พระสเปสสปาธรรมดาเป็นผู้มีคุณธรรมประจาใจระสมควรนะแต่อาจารย์ไม่โกรธไม่เกลียดนะ อาจารย์ยังแผ่เมตตาให้อยู่ยังพยายามเสมอว่าจะให้มีบาปมีกรรมเขาไปหาเขาเลยสงสารเพราะนั้นเ,เหตุนั้นก็หลุกสิก็ต้องระมัดระวังหน่อยอย่าพากันมาด่าอาจารย์นะมันบาปเนี้ยังเป็นห่วงเป็นใหญ่เพราะนั้นพวกเราก็เหมือนการขอให้ตั้งอกตั้งใจวันนี้มามองเบื้องหลังแล้วคิดว่าคงจะมีกำลังความดีสร้างสมกันมาแล้วตั้งแต่บริเริกรารผสมควร จึงมีส่วนกระตุ้นทางด้านระบบประสาทสมองจิตใจให้น้อมมาอยู่หากในเมื่อเป็นอย่างนี้ยังมีส่วนอยู่ยิ่งวันนี้เราก็ได้ทาความดีร่วมกันอีกด้วยใส่บาตรร่วมกันอีกด้วยความดีบาร,รมีที่ทำมาน,นี้เป็นทานะใหม่ทักเดียวพวกเราก็จะได้รับสินด้วยอันนี้แล้วยังจะต้องมีการภาวนาสงบจิตสงบใจด้วยบุญกุศลทั้งสามอย่างมารวมกันก็สามารถที่จะผนึกกำลังกันเข้า ช่วยให้มีสายสายสัมพันธ์ในทางบุญกุศลเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยต้องเกิดร่วมกันทุกภพกทุกชาติแต่ละภพแต่ละชาติความดีที่พวกเราสร้างสมนี้ก็ต้องกระตุ้นให้เราเนี่ยพอใจในทางที่เป็นบุญกุศลก็จะดีประพฤติปฏิบัติและอีกอย่างหนึ่งความดีที่เราสร้างไว้ทุกภพทุกชาติเนี่ยก็คงจะเป็นอันว่านำพายพวกเราเนี่ยมีอันจะอยู่จะกินทุกภพกทุกชาติโอกาสที่จะทำความดีนั้นมีพอ เพราะนั้นจึงอยากให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกันสร้างความดีสัมพันธ์กันเอาไว้อย่างตั้งแต่ปกจินอย่างเงี้ยก็เหมือนกันทุกปีก็เอาเลยมาทุ่มเทชีวิตจิตใจทุกปีก็มาทุ่มเทชีวิตจิตใจก็มานั่งมองอยู่ทุกีทุกวันนะโอ้โหความดีที่สร้างสมบรมร่วมกันนี้ช่างมากเหลือเกินเป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจแล้วก็ทุกท่านทุกคนนะเสียยงยุดท่านกำนันจรินและทุกท่านทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ก็ได้ร่วมกันมานานแลือเกินเป็นเวลาหลายปีพวกเราได้สร้างความดีร่วมกันเพราะฉนั้นจะไปทําความดีเมื่อใดก็ควรก็วายนนเนี่ยพระเจ้าประสงค์ที่นั่งอยู่นี่แหละท่านก็มองอาจารย์อยู่ทุกวันว่าคําพูดแต่ละคําจริงกันไหนไหนแค่ไหน,ไหนตอนนี้เกิดกวนกวายใจบอกว่าทํายังไงนาะจะได้ไปร่วมได้ด้วยแล้วก็ปลาลบบ่อยๆว่าจะให้ใครไปติดต่อจะติดต่อแบบไหน คุณนายจะอยู่ที่ร้านลูกชายไหมหรือว่าจะต้องตามไปโป่งน้ําร้อนนี่ยังคุยกันอยู่ทุกวันีนีกก็มาดีใจว่าเสียยุงยุทธจะมาทําบุญวันนี้ทีนี้ก็กลัวอย่างเดียวว่าอาจจะลืมก็ไอ้จันย์สวิทจะไปติดตามวิ่งเต้นติดตามติดต่ตดตอลองดูซิท่ทำไมไม่ติดต่อเน,นิ่นเดยกอาจารย์วิทย์ก็ไม่ได้บอกว่าติดต่อได้ความว่าไงไงก็ไม่ได้บอกบอกตั้งแต่วันแรกว่าเสียเขาติดทุนละคงจะไม่ได้มาถ้าไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทําบุญกัน เทนี้ก็เลยสั่งไมชีว่าเตรียมนะเตรียมทําบุญก็แล้วกันผลที่สุดเห็นโผมาก็ดีอกดีใจคือบรารมีทุกปีเนี่ยไม่ได้ขาดสายเราได้สร้างความดีเนี่ยผันหนึกกันเอาไว้ทุกภพทุกชาติเราจะหนักแน่นยิ่งกว่านี้อันเนี้ยอาจารย์จัดงานขึ้นก็เป็นห่วงอีกอย่างเนี้ยที่เตรียมเนี่ยใจคนไปติดตามแต่ทีนี้ก็ปรากฏมาแล้วก็ดีอกดีใจก็ได้ชวนว่าจะไปได้ด้วยไหม ถ้าไปด้วยได้ก็อยากจะให้ไปด้วยกันถึงแม้จะมีการจีดกันถั้งแค่ไหนก็ตามก็ต้องยอมอันนี้ก็มีลายหนึ่งมาที่นี่เหมือนกันก็มีกลุ่มที่มาใหม่ๆเข้ามาประกบเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจว่าใครเป็นใครใครมีความสดิจสนมขนาดไหนใครสําคัญแค่ไหนขนาดไหนเขาไม่เข้าใจความไม่เข้าใจก็เลยเกิดไปกางกันคนสําคัญเข้าคนสาคัญก็ส่ายหัวชวนมาวัดบอกไม่ไหว ไปก็ไม่ได้รับความสะดวกอย่างเดิมเข้าไปชิดกุบารจานก็ไม่ได้แม้นว่าจะเข้าไปกราบไปไหว้เขาก็จีดกันโดยสมุทร์ก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรบอกอย่าไปน้อยใจเสียใจไม่มีปัญหาหรอกขอให้ตั้งอกตั้งใจเธอให้มาเถอะแล้วคณะจังหวัดตาดเลิกไปจนเกือบเป็นปีหนึ่งไม่มาเลยเออะไรกันนอ้อก็นั่งอ่านนั่งคิดก็มานึกได้โอตอนนั้นเขาก็มาไหว้ทีนี้ เขามาไหว้แล้วก็มานั่งคุยซึ่งมันเป็นฟา,าเป็นปัญหาที่เรียกว่าไม่อยากให้ผู้อื่นรู้มันเป็นความลับแต่ความลับนันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่มันเป็นความลับที่มีความละอายอยู่เป็นบางอย่างเขาก็ไม่อยากให้โคตรจัดสกุลของเขาเนี่ยเข้าไปถึงหมู่ผู้อื่นเพราะว่าไอ้ความความที่เกิดแจงแย้งกันในระหว่างสกุลของเขาเองเขาก็มากระซิกบกระซาบแต่เขาก็ไม่ใกล้นักก็มีคนมาไล่ออกยังตั้งถามปัญหายังไม่ได้เลย ไล่ออกไปแม่อาจารย์ก็เศร้าสลดมากว่าแม่ไม่น่าทําอย่างนี้กับคนนี้เลยทีนี้วันหลังอีกก็มาอีกมาอีกก็ถูกมาไล่ออกไปอีกไอคนที่ไล่ทั้งสองทีกลายเป็นผู้หญิงเดินปีเข้ามาก็มาไล่ทาไมไม่ใกล้คิดตันนักล่ะทําไมไม่ออกข้างหางออกไปสิแม่อย่าว่าเขาได้เราก็ยังเสียใจยังเสียใจว่าทําไมถึงเป็นอย่างนี้อันนี้เขามาใหม่ๆเมื่อวานนี้ไอของเราเนี่ยมันมากี่ปี อย่างกณะจังหวัดตราดนี่ก็มานานเหลือกเกินแต่เกิดลูกศิษย์ใหม่ๆเนี่ยเกิดมาพนึกกำลังกันแล้วก็ขับไล่โดยไม่ความสะดวกก็น่าน้อยใจก็เลยต้องไปถึงบ้านเขาบอกว่าอย่าน้อยใจอย่าเสียใจนะทุกสิ่งทุกอย่างขอไัยด้วยเขาเหล่านั้นไม่รู้จักคนสําคัญไม่สําคัญอาจารย์ก็รู้สึกมีความเสียใจแต่ว่าโวยวายไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงมาขอปรับความเข้าใจว่า อย่าไปทอดทิ้งอาจารย์เลยถ้าเราไปโกรธเกลียดผู้ปฏิบัติงานร่วมทําไม่ถูกไม่ต้องก็ขอคิดว่าอาจารย์ยังมีความนับถือเราเหมือนเดิมยังมีความรักยังนับถือยังอยากให้สร้างบารมีร่วมกันอีกในชาตินี้เพาราะชาตินี้ก็เป็นชาติสําคัญของอาจารย์ชาตินึงได้เข้ามาบวชในวรรพุทธศาสนาตั้ง42ปีอันนี้ก็สร้างความดีถึงขนาดนี้แล้วก็ขออย่าน้อยอกน้อยใจขอเห็นแก่อาจารย์เถอะขอเป็นบาตรเถอะ อถทางั้นไม่เป็นไรเขาก็ยินดีที่จะมาร่วมก็พอดีเขาก็เลยมาเอายาเออะไรมาให้ก็รู้สึกว่าดีอันเนี้บางทีอาจมาก็ไม่สบายใจคือเขาไปสวดมนต์กรุงเทพเขาก็ติดตามไปประกบกันคนจะเข้ามานี่ก็รู้สึกมันลําบากยิ่งวันหนึ่งเป็นบุคคลสําคัญที่สุดที่จะเอาอหารมาถวายพอเขาเดินเข้ามาจวนจะถึงปุ๊บ ตะหวาดทั้งแรงเลยยาเข้ามานะออกไปเข้ามาไม่ได้ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเลยโบกมือโบกไม่ไรแม่ได้ยินแล้วรู้สึกเศร้าสลดเป็นอย่างมากก็เลยบอกคุณเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะไม่เป็นไรหรอกเข้ามาอาจารย์ไม่ว่าเข้ามาเถอะไม่เป็นไรหรอกพอดีเขาเข้ามาประเคนของเการีบออกไปด้วยความเสียใจก็เลยไปขอร้องขอหวนเขาบอกขอร้องนะเพราะเขาไม่เข้าใจว่าบุคคลสําคัญแล้วเขาเข้าใจนึกว่าเขาจะมาคุยกับอาจารย์ เขาเป็นห่วงเป็นใหญเขาก็หวังดีนะขออภัยเขาบอกไม่ถือหรอกเข้าใจอยู่อันเนี้ยเวลานี้มันโวยวายกันจนถึงขนาดเลยวะไม่มีความสามารถจะแก้ไขเขาได้ไม่รู้จะแก้ไขยังไงแม้แต่อาจารย์เองเขาก็สอนเขาก็สอนบางทีก็จินของเขาอันนี้ยอมรับนับถืออ,อยอมรับคืออาจารย์เนี่ยไม่เข้าใจเรื่องจีนก็เลยไปเรียก ไปเรียกสามีเขาว่าอาเซียแล้วกลับไปเรียกเมียเขาว่าเมียเขาว่าท้าแกเขาบอกว่านี่มันใช่ไม่ได้ภาษาจีนก็ไม่ใช่อย่างนี้บอกอาจารย์ผิดก็เลยบอกพระไปสอนอาจารย์ด้วยอันนี้ต้องสอนอาจารย์นี่มันผิดเออเอาเขยอมรับก็ยอมรับก็เลยได้เกิดความรู้ขึ้นมาอ๋อธรรมดาก็เรียกอาเซียต้องเรียกเมียจนต้องเสียเนี่ยไปเรียกเท้าแก่ก็เหมือนว่าเมียเนี่ยเป็นแม่ของผัวนี่ มันผิดอกจริงจริงทีนี้ก็ยอมรับอ,อย่างนี้นอกนั้นแล้วอีกวันหนึ่งอาจารย์ผมน้ำมนต์พามันสักหลุดหลุดผมน้ำมนต์เขาจับมือดึงไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึงะพ่งไปจะพึ่งไปห่มผ้าซะก่อนม่้่ก็ไปไม่เรียบร้อยเออเอาก็เอาวะก็ห่มผ้าใหม่ก็ดีเขาหวังดีเออก็เอาเถอะไม่เป็นไรเออเขาดึงดึงกอไว้หยุดก่อนหยุดก่อนหลวงพ่อหยุดก่อนหลวงพ่อห่มผ้าไม่เรียบร้อยเนี่ยต้องหม่มใหม่ซะก่อนม่ค่ก็ไปเออ ไม่เป็นไรบอกขอบคุณขอบคุณอางโมก็อามนี่แหละคือมันมันเลยเถอะมันเลยเถิดไปก็มีก็ต้องยอมรับว่ามันมันไม่ดีก็ต้องไม่ดีอันนี้จมาอีกอันหนึ่งติดภาษาเมืองจันท์อาจารย์ไม่กล้าที่จะพูดให้ฟังว่าอะไรเป็นยังไงถ้าพูดออกมาเป็นเรื่องความโกหกเป็นการหลอกลวงจักจูงเพื่อจะจูงเขาเข้ามาหาตัวเองอาจารย์พูดไม่ได้นอกจากพระเนียนบางองค์ซึ่งเราสามารถ ทำให้เขาเชื่อถือได้คือเราจะพัฒนาเขาความคิดต่างๆห้าปีสิบปีที่เคยคิดมาเราพยายามไปดึงเอาความคิดอันนั้นออกมาเล่าเขาฟังอันนี้ก็ยอมรับเราพูดอะไรอะไรแล้วแต่เขาก็ยอมเชื่อว่าเป็นจริงเพราะสามารถเข้าไปจับจิตถึงขนาดนั้นได้ก็ยอมสามารถที่จะรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ก็ยอมรับในเมื่อผู้ที่ยังไม่เข้าใจอย่างนั้นเราพูดไม่ได้จึงไม่กล้าสามารถพัฒนาอะไรทั้งสิ้น แต่ก็เชื่อและเกินว่าบุพเพสันนิวาตเบื้องหลังนั้นพวกเราต้องเกี่ยวข้องกันมาอย่างโชคโชนจึงเป็นเหตุให้พวกเราเนี้มีความเกี่ยวข้องกันอยู่บรรดาครูอาจารย์อื่นๆเยอะแยะถึงแม้พวกเราจะตื่นเต้นลงไหลก็ไปช่วยระยะแล้วก็จิตใจมันก็ยังพกกังวลอยู่ก็มาเกี่ยวข้องกันอยู่อันนี้พวกเรามองไม่เห็นแต่อาจารย์มองเห็นเพราะนั้นก็ขอให้พวกเราเนี่ยชาตินี้อาจารย์จะอยู่กับลูกศิษย์ไปอีกไม่นานแล้วอยากแก่จะสร้างความดีบาร,รมีร่วมกัน อีกไม่นานนะอาจารย์จะต้องจากแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราต้องตั้งอกตั้งใจสร้างความดีร่วมกันแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราก็เป็นผู้ที่เข้าใจธรรมะดีเนื่องจากท่านพ่อเนี่ยพวกเราก็เลยมาพกปะท่านท่านก็อบรมสอนให้พวกเราเข้าใจธรรมะปฏิบัติเข้ามาหาอาจารย์ก็ได้อบรมและสอนน้อยหน่อยแต่ก็คิดว่าพวกเราเข้าใจดีพอสมควรได้แต่ชวนไปทำบุญทางนูน้นได้แต่ชวนไปทำบุญทางนี้ท่านั้นอันนี้เป็นอย่างนั้น าต่อจากนี้ไปก็ขอเชิญเสียยงยุตธแล้วก็คุณนายมาดีละถ้าจะไปกินจุดทุกจุดเย็น